สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องเพ็ญเพชรพาเพลิน ติดตามข่าวน้องชมพู่ ลุ้นลุงพลเป็นดาราดัง หลายฝ่ายลุ้นให้ปิดคดีนี้ ให้ลงได้เร็วๆ และลุ้นต่อว่าลุงพลจะได้เล่นหนังจริงอย่างที่ทุกคนได้ยินได้ฟังข่าวมาหรือเปล่า ชาวเน็ตติดตามลุงพลอยู่ตลอดเวลา และส่งกำลังใจไปช่วย ในเหตุการณ์ครั้งนี้ให้ผ่านพ้นไปด้วยดี จากเหตุการณ์ที่น้องชมพู่แห่งบ้านกกกอก อำเภอดงหลวง จังหวัดสกลนครได้หายตัวไปอย่างลึกลับ และก็ไปพบร่างน้องบนภูเขาภูเหล็กไฟนั้น ทุกฝ่ายก็ต่างรอลุ้นมา ถึงวันนี้ก็เกือบจะ 80 วันแล้ว ก็ยังปิดคดีลงไม่ได้ และทุกๆวันก็จะมีทั้งหมอผีหมอธรรม ตำรวจ เข้าไปหาข้อมูลเพื่อที่จะคลี่คลายคดี แต่สุดท้ายก็ยังไม่จบคดี และทุกๆคนก็รอลุ้น รวมถึงตัวดิฉันด้วย รอลุ้นอยู่ตลอดว่าคดีนี้จะไปในทิศทางไหน แต่มาเวลานี้หรือวันนี้มีข่าวดีสำหรับลุงพล มีเศรษฐีใจดีเข้าไปช่วยในเรื่องของด้านของบ้าน มีการติดกล้องวงจรปิดรอบบ้าน โดยหมอปลาเป็นผู้จัดการ ทำให้มีความรู้สึกว่า ลุงพลมีกำลังใจขึ้น และมีแฟนคลับหลั่งไหลไปให้กำลังใจกันไม่ขาดสาย พวกเราชาวแฟนคลับลุงพล ขอให้กำลังใจ และขอให้ลุงพลได้เป็นดาราดัง อย่างที่มีข่าวว่ามีคนติดต่อให้ลุงพลเล่นหนัง ขอให้เรื่องนี้เป็นความจริง และจะติดตามผลงานลุงพลต่อไปค่ะ โปรดติดตามในตอนต่อไป